เมื่อสติหายไป แค่ข้อความสั้นๆ ซึ่งเจ้าของภาพโพสต์คู่กับเท้าตัวเอง ไม่เพียงช่วยเตือนใจถึงผลของความประมาท แต่คนอื่นที่ได้เห็นก็ฉุกคิดไปด้วย ส่วนภาพกองใบไม้ร่วงเต็มพื้น มีเงาลำต้นไร้ใบให้เห็น ย้ำคติธรรมผ่านธรรมชาติใกล้ตัว ด้วยข้อความใต้ภาพว่าบางสิ่งจากไป บางสิ่งยังคงอยู่ นี่คือตัวอย่างข้อความโดนๆคู่ภาพถ่ายชวนคิด ที่ส่วนใหญ่เป็นการมองโลกจากมือถือ และไม่ว่าใครก็เป็นช่างภาพได้ในนิทรรศการ InstaDham 365 วัน 365 ธรรม ซึ่งจัดแสดงในรูปแบบปฏิทินประจำปี 2557 โดยคัดเลือกภาพจาก Instagram และ Facebook ที่ติด #InstaDham เพื่อสร้างพื้นที่เผยแพร่ธรรมะแบบร่วมสมัย ผ่านสื่อที่คนรุ่นใหม่คุ้นเคย
มันรู้สึกดีที่แบบเวลาเราเห็น สิ่งต่างๆรอบตัวแล้วก็มาตีความเป็นข้อคิดหรือว่าเป็นปรัชญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันช่วยสอนตัวเราแล้วก็พอเราแชร์ผ่าน Instagram หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ช่วยสอนคนอื่นๆได้เหมือนกัน
คือมันเขินสมมติเราพูดเรื่องธรรมะแก่เชย ดูน่าเบื่อแต่ถ้าเราทำให้มันอยู่ในชีวิตประจำผ่านสมาร์ทโฟนเราแค่อยากทำให้เรื่องธรรมะมันเป็นเรื่องธรรมดาครับเรื่องปกติที่ เด็กๆคนรุ่นใหม่วัยรุ่นหรือคนทำงานใครก็ตามอ่ะ เฮ้ยมันเป็นเรื่องปกตินะมันหยิบขึ้นมาภาพเฮ้ยภาพมีธรรมะด้วยมันมีข้อคิดมันได้ประโยชน์อยู่แล้วฮะ
คุณผู้ชมคะในยุคที่หลายคนนะคะก็มักจะมีมือถือที่ถ่ายรูปได้พกติดตัวนะคะหลายคนก็เลือกที่จะถ่ายรูปตัวเองค่ะดิฉันเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะแต่ว่าถ้ามองอีกมุมนึงค่ะการที่ทุกคนเนี่ยสามารถเป็นช่างภาพได้ตลอดเวลาแบบนี้ถ้าลองหันกล้องอีกด้านหนึ่งเพื่อหันมองไปข้างนอกไปหาสิ่งรอบตัวนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมความสังเกตลงไปอีกสักหน่อยค่ะก็น่าจะช่วยสร้างความหมายให้กับภาพใบนั้นมากกว่าภาพที่ถ่ายแค่ใบหน้าของตัวเองเหมือนในนิทรรศการ InstaDham ค่ะ
กระแสตอบรับดีจนวันนี้มีถึง 6,300 กว่าภาพที่ติด #InstaDham หลังหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโย โปรโมทให้ใช้ตั้งแต่กลางปีที่แล้ว ล่าสุดพัฒนาเป็นฟรีแอปพลิเคชัน InstaDham รวมคำสอนจากพระอาจารย์อย่างสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช พุทธทาสภิกขุ พระไพศาลวิสาโล ให้หยิบมาใช้ใส่ธรรมได้ง่ายขึ้น ซึ่งกว่าจะเลือกแบบอักษรที่หลากหลาย และสนุกกับการจัดวางจนได้รูปสวยถูกใจ ก็พลอยทำให้ผู้ใช้อย่างประภาสิริทองอินจำคำสอนได้ไปในตัว ก่อนแบ่งปันให้เพื่อนๆในโลกออนไลน์
พออ่านปุ๊บก็ไม่ต้องตีความที่ลึกสักเท่าไหร่สามารถเข้าใจได้ถ้าเราคิดตามนะคะแล้วก็ยิ่งผสมกับรูปสวยๆในแอปนี้แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้น่าสนใจมากขึ้นแล้วก็ถ้าสังเกตว่าทุกวันนี้เนี่ยคนเราเนี่ยจะชอบถ่ายรูปแล้วก็ชอบโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยเชื่อว่าแอปนี้น่าสนใจมากค่ะ
หนึ่งเวลาเราโพสต์กันเองพิมพ์กันเองเงี้ยครับบางคนก็เริ่มแบบว่าฉันก็ไม่มีคำคม ความรู้ธรรมฉันก็น้อยอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ทำเพื่ออำนวยความสะดวกถ้าทันทีที่มัน เราสังเกตว่าภาพที่มันมีคำพูดอยู่ข้างหน้าเงี้ยมีโค้ดคำแล้วถ้ามันเป็น layout ตรงสื่อสวยๆเนี่ยมันจะแชร์ได้ง่าย หลักๆคำสอนเหล่านี้ส่วนใหญ่มันจะผ่านทางสวนโมกกรุงเทพเองหรือผ่านทาง Facebook พระอาจารย์หรือทางเครือข่ายธรรมะตอนนี้มันไม่ใช่แล้วฮะตอนนี้ทุกคนนะเป็นคนช่วยกันเผยแพร่หมดเลย
การสื่อธรรมะผ่านเรื่องง่ายๆและร่วมสมัยตามแนวคิดของท่านพุทธทาสภิกขุทำให้โครงการ InstaDham จะถูกต่อยอดอีกหลายรูปแบบ นอกจากนิทรรศการครั้งนี้ ปฏิทิน 365 วัน 365 ธรรม ยังเปิดให้ดาวน์โหลดใช้ฟรี ซึ่งภาพประกอบยังเข้ากับเหตุการณ์ในแต่ละวัน เช่นให้แง่คิดเรื่องรักเมื่อใกล้วันวาเลนไทน์หรือเตือนสติเรื่องความหลงในวันหวยออก เป็นสื่อเตือนใจได้ตลอดทั้งปี นิทรรศการ InstaDham 365 วัน 365 ธรรม จัดแสดงที่หอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโย หรือสวนโมกกรุงเทพ ไปจนถึงสิ้นปี 2557 กริษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน